เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลินไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวมีแต่ธรรมชาติ สวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะไม่รู้สิ เห็นมืดมืดก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆหายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหาจริงๆ แล้วคิดไปก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีกเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตอตะไคร้หอมสุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลงก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย